ถ้าพี่เอาน้องทุกคนมาบอกว่าเฮ้ยพี่นะทำสมาธิพี่อ่านหนังสือพี่จดบันทึกพี่ออกกำลังกายแบบนี้ น้องทุกคนก็ แล้วไงวะ กูห่วงคนนี้ที่สุดละ
กลัวหนังสือเขายับมาก
ขึ้นชื่อว่าเกลาใช่ไหมไหนๆเราก็เกลาพยายามที่จะเกลาสังคมเกลาคนอื่น วันนี้พี่จะลองมาชวนเกลาพวกเราเกลาทีมงานด้วยกันแล้วเกลาไปด้วยกัน
แทบไม่อ่านเลยซื้อหนังสือไว้หลายเล่มเหมือนกันแต่พอเอาเข้าจริงๆก็คือจะวางไว้
ไปอ่านหนังสือกับพี่ก๊อตเป็นยังไงหรอก็มีความแอบง่วงนิดหนึ่งครับ
เหมือนเป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนคืออ่านหนังสือแล้วก็มาจดอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าทำไมเขาถึงเลือกเรา <laughs> เราน่าจะมีปัญหาใช่ไหมใกล้จะแบบม่องแล้วอะไรเงี้ยอยู่ดีๆอาจจะไม่ตื่นเลยนะ
ต้องมานั่งจดทุกๆวันเนี่ยโหทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับมันรู้สึกกดดันพอสมควรเลย
challenge กับเกลาไว้นะครับ7วันนับจากนี้นะครับซึ่งก็จะมารายงานผลว่า7วันที่ผู้โชคร้ายผู้โชคดีเหล่านี้ <laughs> เอาไปทดลองกับชีวิตตัวเองเนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง